ก็ล่อนไปไม่ได้เหรอ
อ๋อ เออมันก็เด้าไงเด้าสามช่องไงบอก
โอ้สามช่องฮัลโหล ว่างมึงว่าง
เนี่ยหน้าหน้าตะพงหน้าตะพาน
เอาหมด เอาหมดอะไอ้เหี้ยเมืองมันว่างอะ
เอาตูดอะ
ชื่อมาก็รู้ว่าใครแค่นี้
เอาหมดอะตูดเติดอะเฮ้ย
ไอ้วงเรา
คูณสองว่าพี่อะ เอาละ ไอบีว่าไงวะ
ขับรถป้วนเปี้ยนแถวกูจังไวะไอ้เหี้ย
คูณสอง
ไปละขับรถออกไปละหลายคันเลย
อ๋อสรุปก็คือมันขับมาเอารถแล้วขับหนีเหรอ
ไม่รู้ว่าตี้ไหนออกไงไม่รู้ว่าตี้นี่กลับมามั้งว่าตี้นี่กลับมาเอา ตี
ก็คือเดี๋ยว้
ตี้อะไรวะตี้ที่กูบอกว่ามากูอะกลับมาเอากลับมาเอารถแล้วก็ไป
อ๋อ
ไอ้พวกในเมืองก็น่าตีกันอยู่หรอมั้งกูว่า
ก็คือเดี๋ยวไปเล่นตรงบีแล้ว
เออกลางวง
ว่าไงหมอ
กลางจ๋า
เล่น เล่นบีกับเขาก็สวยนะเป็ด
เออ อะไรวะเนี่ย
กำลัง เวอร์จะไปหามึง
พี่โฟบอกชอบเล่นปีกขวา เขาถามว่าชอบเล่นตำแหน่งไหน
มุกไงเล่นมุก
ว่าไงวะ <laughs> พี่บอกว่ามึงตั้งใจซ้อมไอ้บอ
อุ๊ย
เอ้ยทำไมลิปปอไม่ตีวะหรือว่ามันออกจริงๆวะ
เฮ้ย
ก็อาจจะเป็นไอตี้นั่นแหละออก
กิบแท่งเอาปะ
แค่มีใครเอาป่ะพี่เอา
เอา เอา เฮ้ยโบโบใช้เปล่า
ของของ ของของ
ถ้าผมมีทำคลิปอยู่
ของเป็นไงกันบ้างเราอะ
ก็เหลือใช้ไอเป็ด
ก็มีเล่นได้
มา
มีรถยังเป็ด
กูใช้
มามา
มีรถยัง
เอ่อไม่แน่ใจว่ะยังยัง
มาร์คสองมาร์คสองกูมีรถอยู่
คือพี่อยากให้เหยียบมาฟาร์มตรงพีก็ได้นะมันฟาร์มได้
เนี่ย
ได้มาแล้ว
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เออขาดของอะไรบอกกันนะ
กูขาดแค่หมวกสองแค่นั้นแหละ
มี
ขาดเบอร์ริวกับปืนเคาะ
ปืนเคอที่นี่มี
ปืนเคอที่นี่มีมินิ
หมวกสองอ๋อไม่ใช่หมวกสองเบอร์เบอร์ริวเบอร์ริวอยู่แบบไอเนี่ยตึกสามชั้นพีชั้นดาดฟ้าสามสี่กระบอกเลย
เจอละหมวกสองละ
คือเก็บแล้วดิดได้เลยอะเยอะจัดเฮ้ยตก เหี้ย
เก็บกลับบ้านนี่เก็บกลับบ้าน
เดี๋ยวเจอเกมหน้าเดี๋ยวพี่เอาตัวกลับเซฟก่อน
เออเก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้าน
อืม พี่พี่เอารถมาด้วยปะเนี่ย
เอารถมาดิ
โอเคนั่นแหละดีจะได้กลับ safe ง่ายๆหน่อย
เออเฮ้ยตรงนี้รถอยู่สามคันเลยเนี่ย
ทั้งสองมีรถอีกนะ
แต่กู
ถนน
นี่ต้อง
มีม้า
โคตร
โก
ว่ะ
สำคัญเลย
เดี๋ยวกูขี่ม้าตามไป
<laughs> ไอ้เหี้ยพูดถึงวอซีไอ้เหี้ยนี่ไปรัดเฉยสัตว์
<laughs> เฮ้ยไอ้ดอกตกตรงนี้ น้ำแสบ
เอ้ยคลิปแท่งสุดมีใครว่าไม่มีเนาะทิ้งนะ
เอาดิพี่เอาไง
กินไง
อ่าโอเคโอเค
มาก็เลยมาก็เลย
พอเป็ดกูจะขึ้นเขาก่อน
เอ๊ะอยู่ในตัวผม เดี๋ยวพี่ค่อยมาเอาผมตอนนี้ผมเข้าจุดก็ได้
กูจะขึ้นเขาก่อน
อืม
กูเล่นเงียบป่ะนะหรือว่ากูเปิดจุดดีวะ
เออ
เปิดดีกว่านะวีเปิดดีกว่านะเราอยู่กลางวงอ่ะเออเราอยู่กลางวงอ่ะ
เปิดดิมึงอยู่ในจุดอยู่แล้วไง
เปิดดีกว่า
เอสอาร์ไม่เหลือแค่แบบ
ไม่เหลือเหมือนเป็นมินิมากกว่าที่ผมเห็นนะ
ได้ละ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วอาร์มีดิ มีกระบอกแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าคูณสองเอาไป
อ้าว <laughs>
เป็ดมึงจะไปเล่นข่าวนี้เปล่า
คูณสอง รู้สึกจะอยู่เนี่ยมาร์คหนึ่งพี่อะ
จะไปเล่นข่าวบนหัวเปล่ามึงอ่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าชั้นไหนอะเดพี่ไปเจอมินิ อะไรนะเพื่อน
จะจะไปเล่นข่าวบนหัวไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพลาดมันให้หัวมาสองเม็ด
เขาบนหัวไม่ต้องเล่นนะเล่นแค่มาสามก็พอแล้วที่มันปิดทุกเหลี่ยมอ่ะ
มันปิดทุกเหลี่ยมจริงเว้ยแต่ไม่ปิดไอ้เหี้ยหินแล้วคิงแค่นั้นละ
เออแต่กูกลัวแม่งให้หัวกูมาดิแบบ
เออไม่เป็นไร
เอาง่ายๆเอาขอขอแค่มันปิดไอ้เหี้ยข้างบนนั้นอ่ะพอเลย
แปะแปะ
เออต้องกลัวต้องกลัวปิดอยู่แล้วเดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่
save รถกัน
โกดังสอง คนดูบอกโกดังสอง
ไปละคูณสอง
โกดัง
เราต้องเล่นเขาสามคนนะปล่อยบีบ้านคนเดียวก็ได้เขาเราเสียไม่ได้อะ เขาเราไม่ควรเสียมันสำคัญกว่าบ้านนะความคิดกูอะ
แต่กูก็ออกไม่ได้กูต้องสู้เท่านั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
ที่รถ
อ่าไม่มีรถเหรอ
อ้าวก็งั้นก็
จ้ะ
ไปงั้นทางนั้นพาไปส่ง
เดี๋ยวไปอยู่ก็ไปอยู่สองคนไง
อ่า
ไม่จริงๆพาบีมาส่งรถก่อนก็ได้ในเวลาว่างรถใกล้เรานิดเดียวเองนะ
เออไอโบไปรับมันดิ
รถอยู่ตรงไหนพี่กิน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรง mark สี่อ่ะ
หน้าบ้านเลย
อุ้ยแบริวพี่กิน
ได้ละไปเร็วได้ละ
ตรง mark สี่มีคันหนึ่งเป็นดาเซีย
โอเค
ละ พร้อมทุกอย่าง ขาดแค่เอสอาร์แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคนขับรถในคุกเดี๋ยวกูใส่เดี๋ยวกูใส่เลยสองเม็ดพอตัวเนี้ย
เป็นกันไว้ทีมเดียวกัน
กลางวงมากลางวงยิง
อ๋อ
ผ้าเหลือง
ปีขึ้นรถปี
ไม่ออกแอร์ดรอปมากู
ปีขึ้นรถ
เฮ้ยก่อนออกไปพวกมึงยิงขึ้นฟ้าด้วย
มาไม่ไป
ยิงดิปียิงดิปียิง
เข้าไปกักแทนให้
เออใช่ ให้ไปกินกักแทนให้ก็ได้ ขอบจอติดกล้อง ไม่ได้แล้วดิ
เจ้าฟาร์มไม่ครบไปตัดเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งยัดแม่เจอทั้งแม็กดำเจอทั้ง
อ่ะ ดูเหมือนเดิมแล้วกัน
หน้าปืนนี่เหี้ย แต่ครบเลยกูขาดแค่คุณไกลกว่าสี่ แฟนโอล่วงวะ
ไปไป
ฟูรี่อะดิ ยิงหัวปะแบบนี้คือโยนหัวปะ
เออโดนหัว
เออนี่อ่ะ
โอ้โหไป
อ่าพร้อม
โดน
อย่างไว
ซ้ำ
ลาดอย่างไว
พร้อมซ้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ช่องหลักเป็นช่อง เอ เอ มั้งฮะ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่านี้ช่องอะไรยังไง
สสามเกมอันนี้คือน้องคิวแม่งน็อกต้นเกมแบบ ทุกรอบเลย
ใจไม่อยู่แล้วไงมีคิดว่าให้หมอมาชุบได้มั้งไอสัตว์
ำไอคิวบอก ไอคิวบอกหมอจุ๊บที
เหี้ย
เอ้าลืมเอาคลิปแท่งให้พี่กินเดี๋ยวมา
ไม่เป็นไร
ไปไปได้แป๊บเดียว ไอ้โบไม่อยู่แล้ว ถ้าถ้าเกิดเป็นคนชนไอ้โบคราวนี้เราต้องเสียทิ้งแล้วนะ
เซฟรถตรงไหนวะเนี่ย
ไม่พี่กินเดี๋ยวพี่ต้องเล่นบนเขาครับ
หรอก
โอเค
ปล่อยบีไว้คนเดียวแล้วให้บีติดรถไว้
อ่าแล้วไม่ให้พี่ขึ้นไม่ให้พี่ขึ้นไปหาเป็ดอ่ะ
เฮ้ยยังแม่คนนี่หว่านั่นอ่ะ
เออได้เลยดิ งงเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ย ทิ้งไว้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
สุดท้ายกูต้องกลับไปขึ้นไปอยู่ดี
เออนั่นดิ
เอออันนี้จริงว่ะ
ไอ้เฮียมึนแล้วเนี่ยยัดแม่
มันรับมาส่งแหละสงสัย
อ่าผมมารับพี่ไปด้วยไงเพื่อเพื่อนหลงเพื่อนหลง
ใช่สับหลอกให้มันงงเฮ้ยรถเข้ารถออกเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮียสองทีมแน่เลยว่ะ
เออสับหลอกให้มันงง
ใช่อ่ะออกหมดแล้วไอ้เหี้ยบ้านเนี้ยไป
<laughs>
เฮ้ยนี่ไง เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี กับ ไอ ซี น่าใช่ว่ากูเก็บปืนไม่ผิด
เฮ้ยมีเดย์เทดด้วยเดย์เทดตายอยู่นี่มาร์คหนึ่งพี น่ะ
เอาเฮ้ย
น่ะเดย์เทดจะมาร์คหนึ่งพี
เป็นแบริวขึ้นแล้วก็เดทเทดเอาเออว่ะเป็นซูเป็นเดทเทดเหรอ
เจลงอามิ
จะลงเซลเบอร์เหรอ
อามิอามิเออใครไม่ตอเบอร์อะ
เฮ้ยเหี้ยเอาจังวะน่ะ
ไม่แปลกนะโดนฟูรี่ยิง
น็อกช่อง
น็อกฉามแล้ว เอาไงบี เก็บเกี่ยวปะ
จะขึ้นมาอยู่หรอก กลัวมันจะยิงสวนไม่รู้ปืนแล้วบอกว่าเสือกกันเลยไอ้เฮีย สวนกูมาอีกหน้ากูหงายอีกไอ้เฮียไม่เล่นไอ้สัตว์ไปหมดแล้วมั้งไหนเฮีย
<laughs>
โอ้แสบนรกของกูตัดเฮี้ยน โอและไฟ
คลิป
ได้พี่
แอปคลิปด้านบนอ่ะ ก็พอได้อยู่นี่วะ รถมาดีวะ
โอ้จี
โอ้จี
ได้
ถามจริงเถอะ เคยมาแถวนี้ด้วยเหรอวะ
เซฟตายเฮีย
<laughs> ไม่ไม่ชื่อเซฟไปสัส
เซฟตายสัตว์
เดี๋ยวตาย แม่งไม่เกิดบ่อแล้วน่ะ
ไอ้เฮียเอ้ย รักษาเล่นไม่ดีนี่หว่าตายแน่ไอ้เฮีย
ดูแลเจ็บไม่ได้ฮะ
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ตีฟูลี่นะที่ที่
ไอ้บุรี
มาร์คหนึ่งไม่มีคนเดี๋ยวกูย้ายไปนะกูจะไปดูแมนชงแมนชั่น
เออ
เยอะ บ้านบ้านเหลืองก็อาร์คสามแบบได้มีเลย เพราะว่ามันยิงกันอยู่
เฮ้ยมันบวกที่อะไรบ้านมันตั้งหนักวะน่ะ
มันขายดีที่ไหนบ้านนั้นน่ะ ที่ดินมันแพงมากเลยนะ
กลางวงไฮกลางไงน่าโดนล้านอีกไง
โดนไล่แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โคตรฟรีเลยนะที่เนี้ย
เฮ้ยขวาเรามาแล้ว ขวาเรามาแล้วขวาเรามาเห็นเรามาแล้วเพื่อน
โอเค
โอ้เย่
จัด
กลับ
ดูยังอยู่บ้านเหมือนเดิมนะ
ขับกลับ เล่นสี่เลยดีกว่าบีเราจะไปยึดตรงนี้บี ก็คือพี่อยากเล่นเข่าแล้วมันคิงอ่ะถ้าอย่างเงี้ย
ไปดิ แล้วต้องแล้วต้องกูทิ้งไหม
ไปดิ
ไม่ทิ้งดิ
ดูใช่ไหมกูอยาก
เออเดี๋ยวพี่
อยู่คนเดียว
อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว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 
ก็พอแล้วแล้วคิงครบได้
เออเดี๋ยวพี่ไปอยู่กับบีก็ได้แล้วคิงอ่ะ
พี่กินขึ้นมา
โซนเลยทำโซนดิ
ให้พี่กินโซนด้วยพี่กินมาโซนตรงนี้พี่กินมาโซน
เออ
เออเออ
โซนดิ
มาสาม
โซนเลย
มาสามคนไม่ตายแล้วบีถ้ามันขึ้นมา
เดี๋ยวผมเล่นมาสามไม่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ พี่กินขึ้นไปไปได้บนหัวหน่อยพี่กิน
แป๊บนึง
แต่ต้องหมวกต้องมีอยู่นะ
ระวังนะบีจุดมึงเล่นมันเสี่ยงเลย
บี
ให้พี่กินไปค้ำฐานเนินค้ำข้างบนอ่ะ
ตรงกูก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่ามึงอยู่ข้างบนแล้วฮะ
เออ
กูจะได้ขยับมุมมาดูที่เห็นบ้านก่อน แล้วเตรียมรถไว้หนี
ข้างบนก็มีแค่ตรงนี้แหละที่เล่นได้ ดู safe ที่สุด
ตรงผม safe ผมเล่นอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อถ้าพี่กินจะเล่นอย่างนั้นอ่ะถ้าพี่กินจะเล่นอย่างนั้นอ่ะโบต้องเล่นตรงนี้โบ โบต้องเล่น mark หนึ่งพีเพื่อดูตรงนี้ไว้ พี่
ใช่หรือ
พี่พี่กินก็จะฟรีเนี่ยตรงเนี้ยเนี้ย
เออเปลี่ยนจุดให้มัน combo กันป่ะ
ใช่ไงเนี่ยพี่กำลังจัดจุดให้มัน combo กันอยู่ ถ้าโบเล่นตรง mark หนึ่งอ่ะก็ก็จะ
โอเครถทะลุมา
combo
มีรถกำลังขับทะลุมาแต่ว่าล่วงกันไปคนสองคนแล้ว
ที่เดินไปช่วยมึงไม่ได้บีเปิดซ้ายเยอะ
ไม่เป็นไรพี่ ไอเป็ดมันช่วยผมได้
อ่าใช่พี่ช่วยได้ทุกคน
สรุปเหตุมีคนเหรอ
มีมีเสียงยิง ตอนแรกอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็ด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 วิ่งไปยิง อันนี้เห็ดเห็ดวิ่งไปเสือก shelter
โอ้ไอ้เฮียเราเราชาร์จบ้างไหมไอสัตว์เหลือสามสิบเอ็ดคนแล้ว
ชัวร์ ไอเป็ดดูให้หน่อยดิ
ดูอยู่
กูจะวิ่งไปเสือกมันบ้างไอ้เหี้ยไปเสือกชาวบ้านเขาอะ
คนหนึ่งวงสองเหลือเชื่อ
กูเห็นแล้ว
แต่ตรงมุมเนี้ยนะเว้ยไอ้โบที่มันแบบเปิดพี่กีนเนี่ยที่กูดูนะ
กูพยายามดูอยู่
อ่าเหมือนเห็ดออกแล้วนะ เห็ดใต้เราอะออกไปแล้ว
เออ เออ
กลับไปตี shelter กัน
ใช่รถไปบังเกอร์ไว้อยู่อะ
shelter แยกมากัก
เฮ้ย
แล้วเหมือนมารับหมด
airdrop
ใช่ shelter แยกกักเหตุมาแล้วก็กลับกลับไปหน้า shelter เซตแบบเราเลยเป็ด
อ๋ออ๋อแปลแปลว่าเห็ดว่างเหรอ
หลุมกับถนนดิน ถ้าตอนนี้เห็ดว่างอยู่
อ่ะถ้างั้นพี่พี่โบ พี่กีนเราย้ายไปโซนนู้นก็ได้นะทางเงี้ย
ไป ไปเดี๋ยว
วงอาชีพนะจะเราวงนี้ได้ป่ะหรือไม่รอละ
เออผมว่าไปตรงนู้นดีกว่า
โอเคโอเค
เพราะมันแบบมันไม่ใช่มันมันกลางหรอกแต่แค่มันก็ดูจะ safe กับตรงเนี้ยเพราะตรงนี้เราจะแบบแยกกันไปหน่อยอ่ะ เพราะงั้นเราจะได้แบบเป็นการรวมละ
เช็คอีกทีหนึ่งนะแต่บีค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือเหตุออกไปแล้ว
เฮ้ยชี้แวะเก็บไว้ดับพอดีเนี่ยเป็นแผน
ไปต่อจากข้างบนแล้วเช็คให้
เล่นตรงนี้นะ
อ่า เออ
เดี๋ยวเราช่วยบี
เช็คทีหนึ่งเช็คทีหนึ่งพี่กิน
ถ้าถ้าเราลำบาก
แต่ผมค่อนข้างมั่นใจเลยอะ
เอ้า ถ้า
ว่าง
ถ้าเราลำบากเราก็ลงเนี่ยเนี่ยเขาเรียกนะคุก
ไม่เห็นฮะ
ว่างใช่ไหม
ว่าง
วางเลยพี่
เออ
มันใส่กันยับเลยว่ะพี่กินเราเจอเราใส่เลยดีกว่าพี่
บีมึงเล่นตรงกูแทนเปล่ากูขยับไปข้างหน้าให้
เออ ป่า
เชลเตอร์เหลือประมาณสามตัวเลยมั้งเป็ด
นิดนึง
โอเค
แต่กูขยับไปข้างหน้าให้นิดนึงบีมึงจะเล่นแทนกูก็ได้นะตำแหน่งนั้นนะ
ไอ้ ตีมันเลยไหมไอ้เฮียเชลเนี่ย
ไม่กูจะไปเล่นที่เดิมกูเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ตายกันนักไอ้เฮีย
ที่ที่กูไปไล่ตอดอะ
ไว้อดทนไว้
กูตายเดี๋ยวกูตายด้วยเลยแล้วกัน
ไปลงมา
ต้นไม้ของกูกับพี่กิน
กูกำลังวิ่งมา
ใช่เหรอวะ
เครื่องดับเครื่องดับเครื่องนี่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 
เฮ้ยไอบีโดนเหรอพี่
จุดเมจิกอะจุดเมจิกเนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่เป็ดนี่มาพี่เลยมาพี่เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นปะพี่มองเห็นปะยิงได้ปะ
เห็นแล้วยิงไม่ได้ตอนนี้เฮ้ยได้ละโอ้เฮียออกไปหลังเนินพอดี เนินนี้เนินนี้เนินนี้
จะน็อกหนึ่งวิ่งลงไปเนินล่างแล้วไปตีล่างเชลเตอร์เลย ถนนดินสโมกอยู่มันไปตีกันตรงข้างล่างแล้วหน้าหลุมแล้ว
มันตีกันในตีกันในหลุมใช่ปะ
เอาง่ายหลุม
ใช่ใช่ตี
หลุมเมจิกอะ
ถ้าถ้าเราจอดถ้าเราจอดตรงเนี้ยฆ่าได้หมดเลย
ตีตรงเนี้ยตีตรงเนี้ย
mark หนึ่งพี่อะ
มีคนอยู่มีคนอยู่ mark หนึ่งมีคนอยู่มึงมึงต้องไปจอดตรง
อ้าวก็ก็
เอ เอ็ม จี แล้วมึงก็ไปหันยิงมัน
ไม่ โอเคไม่ใส่มันดิเฮีย
เออเป็ดพี่บอกว่าถ้าจะไปตีแบบ
เนี่ยตรงตรงถนนดินสวนกูขึ้นมา
ไปไหมพี่เกณฑ์
แปะไว้ก่อนอ่ะเออได้ได้เดี๋ยวเราไปด้วย
ถนนดินสวนกูขึ้นมานะ
เออ
กูขยับมาช่วยนิดเดียวอ่ะไม่ได้ไกลมาก
เอาฟังโกฆ่าแม่งเลยพวกเฮียเนี่ยไม่ต้องคิดเฮียแล้วแม่ตายกันนักไอ้สัตว์ฝึกตีเลยหวดแม่งเลย
มาไปฝั่งขวาไปจอดฝั่งเป็ดอ่ะเพื่อแล้วหันหันขึ้นไปยิงมันได้
เออ
เดี๋ยวกูนวดมาจากตรงนี้ให้
ดูนอกจากข้างบน
เออ ไปจอดสองคนเลยเราล้อมแล้วเราล้อมแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วตัวหนึ่งมากู
เฮ้ยเป็ดหลุมขวานี่มีคนนะเป็ดระวังด้วยนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอเคพี่มามา
เราเราเราเปิดหลุมขวา
เขาสูงสูงยิงกูบีหน้ามึงอ่ะ
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูยิงให้
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
เราเปิดหลุมขวา
มันเจ็บ
น็อกแล้วตัวยิงมึงอ่ะ
เออ
พี่กี้เราจะปิดหลุมนี้ก่อนพี่
แต่หลุมขวาพี่ได้คิวเป็ด
โอเค
ใครยิงวะ
ใกล้ใกล้ตัวนี้ยิงมึง
ไม่รู้ ในหลุมละมั้งมั่วซั่วหมดอ๋อหลุมยิงกูชัวร์มั่วซั่วหมด
โอ้
ที่มาแล้วเป็ด
ไอ้เหี้ยในหลุมยิงกูตรงนี้เคลียร์แล้วโบถนนน่ะ
โอเค
ข้างบนเคลียร์แล้ว เหลือแต่ตรงหน้าหลุมแล้ว
โดนไปสองนัดพี่โดนไปสองนัด
โอ้ย
หลุม
ข้างบนเคลียร์แล้วเป็ดข้างบนเคลียร์แล้ว
รู้รู้รู้
กำลังไปกำลังไปเป็ด
เหลือแค่สองตัวนะหัวหลุมเนี่ยน่าใช่
เฮ้ย
ที่อื่นยิงไอ้เป็ดมาหลุมน็อกแล้วนะขับรถไประเบิดหน้าหลุมได้เลย
โอ้โหเย็ดแม่
อันนี้
โคตรยิง
โบ
ที่ข้างบนข้างบนอีกที่ใหม่
ไม่ได้ละ โบถอยเถอะ
ตรงที่กูเคไมไอ้น้องยูไปอะ
ขับเพนเลยโบ
โคตรมันไอสัตว์
เผ็ดไม่ได้เผ็ดไม่ได้พี่กิน
มันเยอะไปวะ
ไม่ไม่
เว้ย
ก็อย่างที่บอกอะไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยถ้าจะตีหลุมเนี้ยต้องจอดตรงกูเท่านั้นเว้ยแล้วมึงก็แบบ เล่นอะเล่นโหม่งสี่ ถ้าจะตีอะ ถ้าเกิดเรามาจอดตรงเนี้ยไอ้เหี้ยโดนนวดไม่พัก
ใช่ใช่มันโดนสองหลุมไป
ไม่
มันโดนแบบ
ไม่ควร
เว้ยเมื่อกี้กูโดนกูยิงตี้อื่นด้วยแหละไอ้เหี้ยไอ้ตี้ที่มันมาแจมอ่ะกูยิงตัวตี้มาแจมตายไปตัวหนึ่งไง
สามหลุมเลย ไม่ไม่เราก็ต้องตัดตัดช้อยไงใช่ปะ
เอ อ
เออ
เพราะเราจะสู้แค่ไฟทีมต่อทีมเห็นไหมพอมานั่งจอดแบบไปเดินนวดอย่างเงี้ยไอสัตว์เราเนี่ยโดนนวด
ก็คือต้องเอาง่ายๆจอดยิงเปิดน็อกใส่เลย
ใช่ใส่เลยเพราะมันเพราะมันเสียเปรียบไง
จากฝั่งเนี้ยน่าจะสวยสวยสุดละ
ไม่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 ได้ไอ้โบ
แต่ตรงเนี้ยไม่ได้เหรอ
ไม่ถ้าเราไม่ไม่ถ้าเราจะตีในกรณีไม่ได้เพราะพี่มาถึงนั้นแหละ
ไม่ได้
ต้องไปทางไหนวะเพื่อน
หลุม หลุมหลุมหลุมนี้โดนมาสี่ยิงยับมาสามอ่ะ
เนี่ย ที่ตรงตรง ไม่ตรงที่พีอยู่ไงตรงที่พีอยู่อ่ะที่ปกติเราเล่นกันอ่ะ
ได้ต้องเล่นตรงนี้เป็ดอยู่
เออแล้วเราแบบจอดกันอ่ะแล้วเรากดหัวได้เลยเพราะมันตรงเนี้ยมันไม่โดนบนนี้ยิงเลยเว้ย
ได้เอาง่ายๆนะมึงไปจอดแถวนี้ไว้เป็ดไอ้ตรงที่มันตายกันอ่ะตรง mark สามบีอ่ะ
เออโมงเลย
แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็มีคนนึงไปจอดฝั่งขวา mark สามนี้ยิงข้างล่างอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
mark สามไม่ได้โดนยิงเหมือนกันต้องเล่นทางพีอย่างเดียวบี
ต้องเล่นต้องแค่ตรงนี้เลยกระจุกนี้เลยสี่
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ก็อารมณ์แบบหมายถึงนี่ไงตรงเนี้ยไอ้
คน
mark สามนี้นะ
อ๋อ
ยิงกันตรงนี้
อ่าได้เลย
แล้วขอสักคันนึงอ่ะไปค้ำข้างล่างไว้ก่อน
อ๋อไม่ได้ดิตรงนั้นน่ะโดนไอ้ตรงเนี้ยก็พี
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
เมื่อกี้พี่อยู่งั้นแหละ
มันได้แค่ตรงนี้เลยดีตรงนี้เท่านั้นเลยเว้ยเพื่อน
เมื่อกี้พี่อยู่ตรงนั้นแหละเปิดตรงเนี้ยหมดเลย
พี่จะมีเฟกยัน
ไม่ก็ต้อง ก็
สาม
ขอหน่อยพี่มีอันเดียว
ก็นั่นแหละจอดนวดเลยตรงมุมกูอ่ะกูจอดได้เว้ยเป็ดแล้วกูเปิดออกไปแล้วไงกูอ่ะควรลงไปเลยเว้ยแต่กูอ่ะเสือกไปยิงอีกตัวหนึ่งที่มันลาดกูไง
เออ
มันซนไงมาลาดกูไอ้สัตว์ กูเลยให้หัวไป
ได้ยิงตัวเดียวไอ้หวยเอ้ย
ตอบเฟกยังอ่ะตอบแล้วนะ
เอ็มเคกู
ต่อไปแล้วข้างล่าง
เพิ่งจะได้จับเจ็ดเลอ
เออเดี๋ยวหาให้ใหม่ตาหน้า
หายไปตาหน้า
เออ
โอ่งไอ้ดอกมันเดียวเวลาไอ้เหี้ย
เออตาไม่เอาเดี๋ยวมงอย่างเดียวเลยสัตว์
ไอ้ที่แม่งแบบ มั่วไปหมดแล้วไอ้สัตว์
ห้องโมงแห่งปีเหี้ย ห้องโมงแห่งศตวรรษไอสัตว์
มันจะมีแต่ มีแต่คนยิงไง
ไอ้เหี้ยดูดิวงนี้คือแบบแม่งไม่เหลือแล้วอะไอ้แม่งแม่งกำลังใจการการการเล่นห้องนี้คือแม่งต่ำมากอะไม่ใช่นะเห็นมันยิงไงก็อยากยิงด้วย <laughs> ความอดทนไม่ค่อยมี พอมันยิงขนาดนี้แล้วอะ
จะฝึกปิดเกมมันก็ได้อยู่แหละแต่พอสุดท้ายเราก็เจอฉีกแบบสี่มุมเมืองไอ้เหี้ยถ้าเป็นแข่งจริงกูว่ายังไงก็ไม่เจอฉีกขนาดนั้นอะ หรือว่าในแข่งมันอาจเกิดขึ้นจริงแต่กูรับประกันเลยว่าไอ้เหี้ยเล่นห้าสิบตาเกิดแค่สองนั่นแหละยัดแม่
ไม่เป็นไรอัน
เหี้ยโดน
อันนี้เราก็มาฝึกหามุมไปไม่ยากไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์
หามุมตีอ่ะ เผื่อใช้ โอ้
มุมที่กูไปอยู่อะต้นไม้ก็ยังยัง
มันทำให้เราบอกบ่งบอกได้ว่าถ้าเราจะเล่นตรงเนี้ย เราต้องมี mark สี่พี่กินด้วย ใช่ป่ะพี่ไม่งั้นไม่นวดยับ
อ๋อ
หรือว่าเราไปตรงนั้นแล้วเราก็นอนติ่มได้เลย
ใช่ ก็มีสองเวเหมือนกันมีสองเวเหมือนกันมึงก็ไปตี mark สี่ก่อนเลยดิให้มันแตกแล้วมึงเข้ามาตีที่นี่ทีหลังอ่ะ
ไม่ได้เว้ยเป็ด mark สี่ที่ต่อยอดมันคือตรงนี้เว้ยเป็ด
ได้นะเว้ย
เออ
หมายถึงอ่ะหมายถึงว่าเราเรามาจะเห็นใช่ป่ะถ้าเราไปตีเราตีที่นี่ก่อนได้ป่ะล่ะแล้วค่อยมาตีที่นี่ทีหลังอ่ะ
ใช่ตรงตรง mark สี่พี่อ่ะนวดนวดนี่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ จะไปตีมันเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
อะไรนะ
มันนวดได้นะ
เออมันนวดได้
แล้วจะไปตีมันเหี้ยอะไร
หมายไปตีตีเนี่ยนะ
เออ
ก็ตีเอามันเอาพื้นที่มาไงแล้วก็ค่อยไปกดที่นี่ต่อมันได้เปรียบ
ไม่ที่พี่กำลังจะคิดอยู่ก็คือแบบ
ไม่สุดท้ายแล้วอ่ะมึงฟังก่อนนะเว้ยโบถ้าเป็ดอยากจะเล่นนี่เราจะเราต้องเราต้องอยู่อย่างนี้แล้วตีอย่างนี้ไม่แล้วถ้าเปลี่ยนอยากเอาตรงเนี้ยหามุมแล้วค่อยๆเดินไปไม่ได้หรอวะไอ้เหี้ย
ถ้าเราถ้า ถ้าเราจะเล่นนี่เราแค่ต้องมีอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่อันนี้ ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่อันนี้ที่พี่กำลังจะสื่อคือเราอ่ะไม่อยู่ในวง แล้วเราอยากเล่นตรงนี้ใช่ไหม เราแค่ส่ง
อ๋อถ้าถ้างั้นน่ะก็ยังต้องตีมาร์คสามทิ้ง
ไม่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 อาจจะไม่ตีแต่เราแค่ส่งคนมาอย่างนี้แล้วดูว่าเอ้าตรงนี้มีคนไหมถ้าไม่มีเราจะเล่นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดมันมีเราก็หม่งนี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่งขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่พี่ว่า safe กว่านะถ้าเกิดไปตีอย่างนี้เดี๋ยวเดินนี่แจมไง
โอ้วิ่งแล้ว
มันเยอะน่ะ
เวลา
เออวิ่งใส่เลยมันจะตายหมดแล้วพี่เดี๋ยวพี่จะไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> ตอนนี้
เออกูวิ่ง
ไอทีบีนี่อยู่หลุมนะ
วิ่งไปหายิงแล้วพี่กินเจอกัน
เออใช่ใช่ทีบีคือหลุมสองนะหลุม mark สองอ่ะพี่เป็นพี่เป็นคนยิงน็อก
แค่หลุมขวากูเนี่ยเนี่ย หลุมนี้ก็มีคนเนี่ยน่ะมีศพอยู่ด้วยนะ
เออเพิ่งตายหาเมื่อกี้มั้ง
เอาใครวะน่ะคานอยู่
เฮ้ย เอ้าเฮียคานอยู่
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยโกนี่มีปัญหาปืนเคาะมากเลยนะการเคาะเร็วของมึงเนี่ย
ไม่มันยิงไม่เดียวแล้วมันไหลตายเลย
กูเข้าใจแต่มึงแบบมันก็ไม่โดนอ่ะเป้าอ่ะ
มีอีกนะ mark mark สามมีอีกนะ mark สามมีอีกนะระวังด้วย
อยู่บนเนินนะอยู่บนเนินอยู่บนเนิน
บนเนินนะ
ไม่ข้างล่างอยู่บนเนินโบ
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งหมดแล้วเนี่ยยัดแม่คืออยู่เฉยๆที่สองนะผมบอกให้ <laughs> เย็ดโล โอ้ย
เอาไปกินก็ เอ็ม เค เหรอ
เออเพิ่งไปเจอมาเมื่อกี้
สะดุ้งสะดุ้ง
ไอ้เหี้ยหลุมนี้น่าจะเดินขึ้นมานะบอกพี่ว่าประคองได้นะ
เอ็มเคยิงไปสิบนัดเอง ไอ้พี่กินระวังนะ
ใช่ใช่เลย
ลองอีแซนะ
พี่จะมาประคอง
รถผมนั่นน่ะรถตรงนั้น safe นะลาเซียข้างบนอ่ะรถผมเอง
เอารถมา เอาออกไปแล้ว
หลังน่ะ
คันเดียวปะ
ยาวนั่น
สองคัน
มันมันยิงพี่มาจากตรงนี้ไหม ประมาณถนนมาร์คสี่เนี่ย
ฮะ
เอ
เออเดี๋ยวพี่
พี่เข้าวงแล้วเนี่ยตังคุกเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยววนซ้ายขึ้นไปดีกว่าเออ
ถ้าถ้าจะเข้าวงอ่ะคือพี่เข้าทางคุกแต่ถ้าพี่อยากฆ่าพี่เดินตามขอบแล้วไปฆ่าแม่งเลย
ได้
เดินตามขอบแล้วไปจบที่ดาเซียผมมายังไงมุมก็โหดมุมดีเลย
ให้ให้พี่กินเล่นเลยถ้าเกิดเล่นเล่น
โอเค
safe เนี่ยข้างบนหัวเนี่ยก็คือที่สองแม่ก็ที่สามแล้วรอ fight ต้นสุดท้ายเกมอ่ะ
ส่วนกูอ่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยฆ่าให้ได้สู้ดีกว่า
แก เนี่ยเราเนี่ยกันเนี่ยก็รอ fight ท้ายเกมก็ได้
ทำเหี้ยวะ
ของอยู่ของเยอะ
ของมันต้องมีเหรอ
ระวังซ้ายสุดนะระวังซ้ายสุดคุกนะ
เออเออพี่จะเดินไปเช็ค
โอ้โหแม่นน็อกไอสัตว์กูบอกเลยเม็ดแรกเปิดเข้าหัวซะด้วย
บอกพี่ไปเช็คด้านบนนะ ด้านบนตีกัน
ไปเลยพี่
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะไปแจมตอนนี้ก็ได้ คือตอนนี้มันเหลือแบบสี่ทีมห้าทีมไปแหละ
ไม่อ่ะกูเหลือกูเต็มที่อ่ะห้าทีมซ้ายพี่ตีนอยู่อ่ะพี่ไปซ้ายเลยไอ้ที่เนี่ยมันเหลือแค่ตี
เออเข้าใจ เออ
ไม่ไม่ให้ให้ไป
เดียวแล้วเมื่อกี้
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ให้ให้ไปกินเล่นเลย เฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรวะ
กีก็มี เอ็ม เค เหรอวะ
โอ้
อือหือไอ้เฮีย
เฮ้ยมันลงเนี่ยมันลงเนี่ย
มันโดนอีแซดยิงมันโดนอีแซดยิงอีแซดยิง
กูไปฆ่าอีแซดกูอยากฆ่าอีแซดอยากฆ่าอีแซดกูอยากฆ่าอีแซด
หน้าสั่น อี แซด นี่คืออีสัตว์ ย่อมาอ๋อย่อจากอะไรอะ
ไอ ไปดูกัน
แซด
ทางขวามูฟอยู่โบเฮ้ย
เห็นละ
แต่ละ
ไอโบรีบโบมาหาพี่กีด้วย
มาหากูบอก
ตาเสียขาวอะโบวิ่งออกขวาไปเจอเลย
มาละ
ไปไปดูใส่ต้องลงมา เฮ้ย นี่ไงเฮียทำเป็น้เข้ม
โอ
วิ่งวิ่งซ้ายไปเพื่อนบนซ้ายอ่ะมันเคลียร์แล้ว
ไอ้
วิ่ง
ใจ
เส้นเดินมาหากูแน่นอน
วิ่งวิ่งไปหาพี่กีเลยวิ่งไปหาพี่กีเลย
ใจมึงแข็งแกร่งยังวะ
เอ็กซ์ ต่ำๆคือสอง
เดินมาหากูแน่นอนบอก
เนี่ยมันจะโผล่มาบนซ้ายมึงอะโบ
ใช่ไหม
ใช่มันจะโผล่มาเหมือนกันแหละ ถ้ามันจะโผล่อะ
เนี่ยหน้ากู
ยังไง
พี่กินโบครบได้นะพี่แค่กดนอน อ๋อพี่กินมายิงฟรีอยู่เฮ้ยเอาเกิน
หายไปตัวนึง
เฮ้ยสายบอลสายบอลสายบอลโบตามไม่กินไหมตามไม่กินไหมมันอยู่ประมาณนี้มันอยู่ประมาณมั้งสามบี
เราจะชาร์จมันเลยใช่
ตรงนี้เอาแม่งเลย
ใช่ใช่เอาแม่งเลยไอ้โบมึงขึ้นแล้วดาเซียกูแล้วมึงขับออกขวามือพี่กินแล้วตัดตรงเข้าไปหน้าพี่กินเลย
เออได้อยู่นะให้ล่ออ่ะพี่กินลอยโบล่อก่อนได้ปะ
เออ
ได้
ได้ได้พี่กินไม่ต้องเล่นได้เลยเดี๋ยวมึงขับมึงขับตรงไปหน้ามึงจะเจอสโมกมึงเข้าไปเลย
เปรี้ยวขวา
เฮ้ยให้โบได้เล่น
เข้าไปในนั้นน่ะ
ให้โบได้เล่นด้วยดิเย็ดแม่ ไอสัตว์ ไอโบจอดเงี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาเลยเพื่อน ทำไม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 ขวามือเฮ้ย
สวยดักหินมึง
ซ้ายบนเจ็บซ้ายบน
ดักหินมึง เฮ้ยโบโบ
ตัวนี้ตัวฉีก เหลือตัวฉีกเหลือตัวฉีก
ไอเฮียไอเฮียบีเหมือนไม่ให้เฮียโบได้เล่นแล้วอะ
ฉีกฉีกไปแจมจีซีเหลือตัวฉีกไปแจมจีซีเว้ย
โหเราวนขวาไหม
ได้พี่
เออไปเรื่อยเลยแล้วกลับไปวนตี จี ซี ฝั่งนู้นนะ
ไอเฮียเหมือนเล่นแรงเลยเจ็ดแม่แรงเกินเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
นอนอยู่
ต้นไม้
มา
ต้นไม้
ก้อนหินพี่กินเห็นแล้ว
ระเบิดใส่พี่
เอาไประเบิดซ้ำเลย เฮ้ยโดนนะ
โดนตะเบะ
โดนอีก
โดน เวอร์ไม่ดิเฮีย
เฮ้ยเฮีย
เวอร์ไม่ดิเฮีย
นี่ไงสัตว์นายูไปดิ
ไปด้วย
เวอร์ไม่ดิ
เออช่วยเออทันว่ะทันปะ
จะโมเปล่า
ทัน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 
ทัน
สมองไปเป็นทางหน้ารอไว้เลย
เจอบูกี้กินกูไปดินี่มึงดูดูเสื้ออยากย่ายพี่กูด้วยเกรงใจเสื้ออยากย่ายนิดนึง
โอ้เดินหน้าหน่อยหนึ่งนะต้องค่อยปั๊มยานะไม่งั้นไม่ทันนะเพื่อน
ก็เนี่ยปั๊มแล้วเดินทันอยู่ปะ
เออปั๊ม
แน่
ทัน
มาเดินปั๊มมาเดินเดินไปด้วยโบ
มองอีกไกลเลย
ออกกูแตก
ใครละไอ้เหี้ยก่อ
เอาวะสองสอง
อันนี้ จี ซี เข้ามาถึงแล้ว
แล้วพี่
ถึงแล้ว
ขวาสุดเลยพี่กินพี่อะ
ตาขอบตาขอบวงพี่อยู่แหละ
ไปเลย ไอ้โบเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่ยอมวิ่งนาทีเนี่ย <laughs>
<laughs>
ไม่คือกูเห็นเหตุ
เจ็บมาก
ป่วยเอ้ยไม่น่าวิ่ง
สมเลยพี่เดี๋ยวตัวไกลมันมาช่วย
มันอยู่หลังต้นไม้
สวยสวย
ยาอยู่ มาดิ
มาดิตัวไกลอยู่ไกลมากหลบหลังหินก่อน
ใช่มันอยู่ไกลมาก โอ้กูน่ายิงไปเลยไม่ต้องวิ่งตามคำพูดเทียบยีเลยว่าย
เงียบดิปล่อยพี่กีนกูเล่น
ขวาใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
โอ้ยเหี้ยแม่เอามาหาข้าวไว้ซะ
เฮ้ย
ขวา
นอนอยู่ปะ
ไม่ไม่ไม่ขวาขนาดนั้นหน้าต้นไม้
นี่เหรอ
เออเหมือน
นอนอยู่นะนอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ย เละมาดิ มาดิ อ้าว
พี่ลอยพี่ลอยแค่ แค่สามนัดจะหมดเลยเนี่ย เฮ้ย